สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ขอเชิญรับชมรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ซึ่งมีรายการดังต่อไปนี้ ภาษาไทยใส่ใจคนรู้ English for Today Let's Speak English ตากาล็อกวลคำ แสงธรรมนำชีวิต English is fun English Speaking Day สาระดีๆที่ห้องสมุด วิทยาศาสตร์น่ารู้ ขอเชิญรับชมรายการได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอภาษาไทยใส่ใจควรรู้ด้วยคำว่า พิจารณา อ่านว่า พิจารณา หมายถึง ตรวจตรา ตรวจสอบ ตริตรอง สอบสวน ตัวอย่าง คุณครูพิจารณานักเรียนภายในห้อง เพื่อรับทุนการศึกษา ฟังซ้ำอีกครั้งนะครับ คำว่า พิจารณา อ่านว่า พิจารณา หมายถึง ตรวจตรา ตรวจสอบ ตริตรอง สอบสวน ตัวอย่าง คุณครูพิจารณานักเรียนภายในห้อง เพื่อรับทุนการศึกษา ขอจบรายการภาษาไทยใส่ใจควรรู้ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
Hello, today is ten of June two thousand twenty-two. English for today is have a fever. Reading have a fever. Spell H A V E A F E V E R. Meaning เป็นไข้ Example I have a fever. ฉันเป็นไข้ Again, English for today is have a fever. Reading have a fever. L H A V E A F E V E R. Meaning เป็นไข้ Example I have a fever. ฉันเป็นไข้ Goodbye.
Hey guys, Tanchatat Lengthong here. You can call me Atom. I am twelve years old, studying in Anuban Phitsanulok School. Of course, just like anyone else, I like playing games, do sports. My favorite sport is badminton, which I am still pretty bad at it. Ouch! Well, I also like to play my phone, and I like to watch my T V and computer. Now, yes, I also like to play video games, such as Roblox and Minecraft. Alright, bye guys. Speak English and peace out.
Good morning, everyone. My name is Tim. Our Tagalog word today is religion. Reading religion.
In English, religion. We will use religion in a sentence. My religion is Buddhism. Again, our Tagalog word today is relihiyon. Reading relihiyon. In English, religion. We will use religion in a sentence. My religion is Buddhism. Thank you and goodbye.
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอน้อมนำพุทธศาสนสุภาษิตเพื่อนำมาปฏิบัติให้เกิดความสุขความเจริญในชีวิตประจำวัน คือคำว่า สัจเจนะกิตติงปัปโปติ หมายถึงคนได้รับเกียรติเพราะความซื่อสัตย์ ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะคำว่า สัจเจนะกิตติงปัปโปติ หมายถึงคนได้รับเกียรติเพราะความซื่อสัตย์ ขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดแด่พุทธศาสนิกชนทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ข้างหน้าเลย Good morning, students. Welcome to English is Fun. Today, you will meet meet me, Teacher Beb, and
Teacher ไมสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ English is Fun วันนี้เราอยู่กันกับคุณครูเบฟและคุณครูไมค์นะคะ คุณครูเบฟคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องอะไรกันเหรอคะ
อ่าวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่อง preposition of time ถ้าพร้อมแล้ว let's go.
Preposition of time หรือคำบุพบทบอกเวลา ประกอบด้วยสามคำก็คือ in on และ at in ใช้กับ year ปี month เดือน season ฤดูกาล century ศตวรรษ และ the time of the day ช่วงเวลาของวัน ตัวอย่างที่หนึ่ง She drinks coffee in the morning เธอดื่มกาแฟในตอนเช้า The morning คือช่วงเวลาของวัน ตัวอย่างที่สอง We go to the beach in the summer เราไปชายหาดตอนฤดูร้อน The summer คือฤดูกาล
On ใช้กับ the day of the week วันในสัปดาห์ Date วันที่ Special holiday วันหยุดพิเศษ Example one. I have got English on Monday. ฉันมีเรียนภาษาอังกฤษในวันจันทร์ On Monday คือวันทั้งเจ็ดวันนั่นเองครับ Example two. My birthday is on June tenth. June tenth คือเดือนมิถุนายนนะครับ ก็คือวันที่นั่นเอง At ใช้กับ clock time เวลาตามนาฬิกา Other times เวลาในช่วงอื่นครับ Example one. We eat dinner at six p m พวกเรากินข้าวตอนหกโมงเย็น six p m ก็คือช่วงเวลาตามเข็มนาฬิกานั่นเองครับ Example two. I watch T V at night. ฉันดูโทรทัศน์ตอนกลางคืน At night คือช่วงเวลาอื่นๆของวันนั่นเองครับ ต่อไปเป็นช่วงเวลาเล่นเกมนะครับ Play time. Let's go. He's go to school the dot the morning. อ่านักเรียนจะใช้อะไรดีครับ In on หรือ at อ่า correct นะครับ เราใช้ in กับ the morning นะครับ I have got art dot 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 Friday อ่า Friday เราใช้อะไรดีครับ in on หรือ at อ่า correct นะครับ เราใช้ on Friday นะครับ
ข้อสุดท้าย I go to school dot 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 seven a m ฉันไปโรงเรียนตอนเจ็ดโมงเช้า อ่ะ ถูกต้องนะคะ ใช้ at เพราะว่า seven a m คือเวลาตามนาฬิกานั่นเอง สำหรับวันนี้ รายการ English is Fun กับ Teacher Mai and
Teacher Bev ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันศุกร์หน้า See you later. Bye bye.
สวัสดีค่ะ รายการสาระดีๆ ที่ห้องสมุดได้มาพบกับเพื่อนๆ เป็นครั้งแรกในเทอมนี้ เราได้นำคลิปวิดีโอสารานุกรมไทย เรื่องถนัดซ้ายถนัดขวามาฝากเพื่อนๆ ให้ได้รับชมกันค่ะ แล้วพบกับสาระดีๆ ที่ห้องสมุดได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สตีฟ จ็อบส์ ปีเตอร์เซนแล้วก็หลายคนที่ดังๆเขาถนัดซ้ายกันหมดเลยร่มโพเลยอยากเป็นบ้าง
จริงหรือไม่ที่คนถนัดซ้ายมักจีเนียสอัจฉริยะ ร่มโพกำลังทำอะไรอยู่อะ
กำลังลองเขียนหนังสือมือซ้ายดูครับ ดูว่ามันจะถนัดหรือเปล่า
แล้วมันเป็นยังไงอะ
ก็ไม่ถนัดสิครับ เขียนยากมากเลย เออร่มโพสงสัยจังเลยครับ ว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถนัดมือขวา
แต่ก็มีคนที่ถนัดทั้งสองมือเลยนะ อย่างเวลาเขียนหนังสือก็ใช้มือข้างหนึ่ง แล้วพอเวลากวาดบ้านเนี่ยก็เปลี่ยนไปใช้มืออีกข้าง
เฮ้ย อิจฉาจังเลย ถ้าทำการบ้านแล้วเมื่อยก็เปลี่ยนมาอีกมือได้สิครับ แล้วร่มโพเคยได้ยินว่าการถนัดมือซ้ายเนี่ยมันมาจากกรรมพันธุ์จริงหรือเปล่าครับ
ก็มีได้สองอย่างเลยเนาะอันที่หนึ่งคือส่วนใหญ่น่าจะเป็นจากสมองสมองคนเรานี่จะมีการทำงานสองข้างไม่ไม่เท่ากัน สมองส่วนซ้ายจะเป็นสมองส่วนที่เด่นกว่านะสมองส่วนซ้ายก็จะไปควบคุมการทำงานด้านขวา ดังนั้นคนส่วนใหญ่ก็เลยมีการถนัดขวามากกว่า แต่จะมีคนบางคนที่สมองส่วนขวานี่กลับกลายเป็นเด่นกว่าทำให้การทำงานของเขาเด่นทางด้านซ้ายมากกว่านะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นมาแต่กำเนิด ซึ่งอันนี้ก็ไม่ควรจะไป ไปเปลี่ยนตัวเด็กจะมีอีกประเภทหนึ่งก็คือว่าเขาไปเริ่มต้นเรียนรู้ด้วยด้านซ้ายก่อนนะทั้งที่สมองเด่นเขาอยู่ด้านซ้ายเหมือนกันนะเกิดการใช้ซ้ำแล้วก็เออเรียนรู้ซ้ำนะทำให้แบบมีความถนัดทางด้านซ้ายทั้งทั้งที่สมองส่วนเด่นเขาก็เป็นด้านซ้ายเหมือนกันนักกีฬาบางประเภทเนี่ยเขามีความจำเป็นต้องฝึกทั้งสองด้านเช่นนักกีฬาฟุตบอลเงี้ยเออจะ
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้วิทยาศาสตร์น่ารู้ คุณครูก็มีเรื่องดีๆมาฝากนะคะ สำหรับนักเรียนที่มีความสามารถด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะลงทางกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ก็จะมีการจัดกิจกรรมนะคะ Science Star นะคะ ก็คือจะมีการคัดตัวแทนนักเรียนนะคะห้องละสองคน ไปแข่งขันกันในเดือนมกราคมนะคะเราจะค้นหาดาววิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เรื่องต่อไปก็คือ การสอบวัดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะเราจะดำเนินการทดสอบในเดือนมิถุนาคือเดือนนี้นะคะ ขณะนี้นะคะ ขณะนี้นะคะเราได้เตรียมข้อสอบสำหรับไปวัดนะคะวัดนักเรียนที่ นักเรียนทุกคนตั้งแต่ป หนึ่งถึงป หก เลยนะคะต้องได้รับการวัดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ คุณครูวิทยาศาสตร์จะเป็นผู้ดำเนินรายการในการสอบของนักเรียนทุกคนนะคะเพื่อคะแนนมาเปรียบเทียบกันนะคะ สำหรับสองกิจกรรมนี้ของวิทยาศาสตร์นะคะก็จะดำเนินการตั้งแต่เดือนเดือนนี้เลยนะคะสัปดาห์หน้าเริ่มแล้วทักษะกระบวนการนะคะ วันนี้คุณครูก็มี สาระการทดลองกิจกรรมดีๆมาฝากแต่บังเอิญว่าเวลาหมดพอดีนะคะเสียดายค่ะ ไปพบกันศุกร์หน้ากันแล้วกันนะคะสำหรับสำหรับวันนี้นะคะขอสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ